ออกของละ
ตอนนี้เราจะเล่นเลียวมะ
นี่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 คลิปนี้
เรียวมะ
สวัสดีครับ
ดู
พี่น้องชาวไทย
คลิปแบบนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ที่กินนี้โอ้
อืมยอม
โอ้ยเฮีย
สวัสดีครับน้อง
โอ้โห
เฮีย
สวัสดีครับน้อง
เฮ้ยมีของเวทด้วยดีกว่า
แล้วงั้นลองเอาคิริโตะเวทดิ เลยอยากรู้จะเป็นยังไง
เรื่อง ใจนะแสน
เอาคิริโตะเวทก่อน
เราขอ
พี่น้องชาวไทย
จัดการมันหน่อย เราจะใช้มัน
โอเคเดี๋ยวเราหาของเร็วมาก
ด้วย
ตอนนัดเดียวหา
เจ้ามานี่
เดี๋ยวมาเราขอไปขี้ก่อน
เรียวมะละ
เราขอไปขี้ก่อนนะคุณก็ออกของต่อไป
เค
เรียวมะแรงขนาดนี้อยู่ rank F ได้ไง สวัสดีครับผมรอนมาสคอนห้าแสนล้านดาว เนื่องจากผมได้ไปเจอตำรา rank tier ของดอยคำ Channel นะครับ แล้วผมสะดุดตาไปเจอเรียวมะที่อยู่
ใครคือดอยขับ
rank F นะครับ ซึ่ง rank F เป็น
มันต้องมี
rank ของตัวกาก
มันมีแต่ดอยเซอร์นะ
และผมเป็นเรียวมะอันดับหนึ่งของเซิร์ฟผมมาเจออย่างนี้ผมบอกเลยผมบอยอมอือออกของกันไม่เป็นหรือเปล่า
นี่ดอยขับได้ไงเนี่ย
ถึงว่าตัวมันกากอะเออ เดี๋ยวผมจะมาสอนออกของให้ดูว่า
ดูดิ ออกของไง อู้เรียวมาแครี่ ออกของ ดาบคี แล้วก็สลิกติง แล้วก็ตีเร็ว นี้แล้วก็ดาบแดง สวย แค่นี้ก็มาลองกัน เยี่ยแรงจริง <laughs>
I am nearly stronger.
วู้แรงจริง โหปาดทีเดียว บอกให้ชัดเจนอีกรอบไม่ได้ตัดต่อ อันนี้ไปหาคลิปจาก TikTok มาเลย ตีป้อมดูดิตีป้อมแรงไหมเฮ้ยตีป้อมโคตรเร็ว แกเป็น carry ชัดๆ <laughs> ถ้าสองทีเดียวแตก อันติ อันติทีหาย อันติทีหายเลย ถามจริงอยู่ในแรงเอฟได้ไง พูดเลยอยู่แรงเอฟได้ไง ดูดิ แรงเอฟได้ไง ถามจริงแรงจัด น่าจะออกของไม่เป็นกัน โอ้ โห
There's no one left.
กูตีป้อมโคตร
Our Slayer Lane tower is under attack.
แรง อันติ เอ็งดูดิ แรงจริงเรียวมะแรงจริงเอ็งลองมาดูดิลองมาดู
ยังไงตัวมันถึงจะโกงนะครับ ชิ้นแรกรองเท้าเต็มไว้
There's no one left.
โคตรแรงชี
เอ๊ะฟังอะไร ฟังอะไร
โอเค คลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ สวัสดีครับ
ฟังอะไรก่อน
ฮะ
แจกฟรี สองพัน คูปองทุกสัปดาห์หากคุณมีคอนเทน
เชี่ย
คอมเมนต์อาวีฟังอะไร คอมเมนต์คอมเมนต์
ในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มใดก็ได้ เปิดสาธารณะ
เฮ้ยมันเอาวีมา
ระบุ Open ไอ
บอก
ดี และติดแฮชแท็กช็อตเด็ด
ว้าวโคตรแรง
Do not get in my
นี่
ตัวเฮียอะไรวะ
ดู
นี่มันเอรันดอร์
ไปต่อโคตรสวย
อัปเดตเสียงภาคไทยของแต่ละตัว
เสียงของผู้วายชนบาดลึกไปถึงวิญญาณข้า
เฮ้ย
ชาจิ
กรงเล็บมังกร อยากลองจับดูไหมล่ะ
ใช่
เฮีย
ยอนมีเสียงจริงเราเลยเคยฟังไหม
อาณาจักรมังกร
โอเค คลิปก็พอเพียงเพียงแค่นี้นะ เฮ้ย นี่มันตัวเดียวกับที่มันบอกเลยดีกว่า
เฮ้ย
เวลาเฉิดฉายของข้า
พี่แรด ปลาหมึก
โอเค คลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะครับ
อัปเดตเสียงไทยของ
สวัสดีครับ ดึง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 